สวัสดีครับ ผมน้องเต้ยโซตัสนะครับ วันนี้เราจะพาขึ้นไปที่สวนส้มจันหวานอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ไปพบกับคุณพ่อวิชาญเชียนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ถึงความประทับใจในการใช้ เอ็กซอล ป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟดื้อยาในส้มครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนส้มจันหวานนะครับ ที่อำเภอฝาง ตอนนี้เราอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อวิชาญชยนะครับ ทำสวนส้มอยู่ที่อำเภอฝางครับ สวนส้มก็ชื่อสวนส้มจันหวาน หรือว่าสวนส้มวิชาญก็ได้ครับ
ผมขอถามนะครับพ่อ พ่อทำสวนส้มมากี่ปีแล้วครับ
ถ้าจำมาผิดนี่ก็ประมาณ 18 ถึง 20 ปีครับ
โอ้ครับ แล้วผลผลิตปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ผลผลิตที่ผ่านมานี่ถ้าเราทำส้มที่ผิวสวย
ครับ
มันราคาก็ จะแพง
ครับ
สมมุติว่า ส้มสวย ราคาอยู่ที่ประมาณ30 บาท
ครับ
ส้มลายอยู่ที่ประมาณ20 บาทโอ้ราคามันแตกต่างกันประมาณ
ต่างอยู่นะฮะ10 บาท
10 บาทดูจีนนี่พ่อขายอยู่ที่ประมาณ40 บาทครับ
ราคาดีนะครับพ่อ
ครับ
แล้ว ปัญหาที่พบอะครับ เพลี้ยไฟอะไรเงี้ย
อ๋อปัญหา
เป็นยังไงบ้าง
ที่ป้าก่อนนี่ตึงวันนี้ ถ้ามันแรงอากาศแรงๆนี่
ครับ
พวกเพียงไฟครับพอดีมันจะระบาดนะพอดีได้
ครับ
น้องเต้ยมาบอกคือพ่อว่าให้เอาเอ็กซอ
ครับพ่อ ครับ
มาบวกกับอาบาหรือว่าแจ็คเก็ต
ครับ
ของเขานี่นะฉีดแล้วโอเคเลย
ครับนะ
ได้ผลดี ดีมากๆเลยครับ
ครับ แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับผลผลิต
โอ้ผลผลิตนี่ทำให้ส้มเฮานี่ผิวสวย
ครับ
ครับ
โอ้
บลายเลย
ครับ แล้วอย่างปีนี้นะฮะอากาศร้อนๆก็
อากาศร้อนๆป้อก็ใจแหม
เราก็ต้องมีการ
สล
สลับั
บกับยาตัวอื่น
ครับ
ครับ
พอเราใช้ไปแล้วมันก็ตายดีขึ้นใช่ไหมฮะเวลาเราสลับไปนะฮะ
ครับแต่ดีขึ้นครับ
และนี่ก็คือ ผลงานนะครับที่พ่อเขา ผลิตส้มได้คุณภาพนะผิวสวยนะครับ และปีต่อๆไปก็ ป้องกันเพลี้ยไฟได้ดีขึ้นนะฮะ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อวิชาญมากนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ